ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรามาสอนสร้างประตูแบบล้านนานะฮะวันนี้นะครับแบบง่ายๆนะครับมีขนาดมินินะครับเล็กน้อยนะครับมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับให้ท่านนะครับหาไม้สีอะไรก็ได้นะครับที่มีความเข้มๆหน่อยนะฮะใช้เป็นเสานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มวางกันเลยแล้วกันนะครับดูนะครับ mark จุดไว้ก่อนนะครับสักประมาณสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามมานะครับลักษณะแบบนี้ mark จุดไว้ก่อนนะครับ
ว้าว
นะตรงนี้ก็ขยับไปครับนับดีๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับทั้งหมดเจ็ดบล็อกนะครับความยาวตรงนี้นะครับมาอีกด้านหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามปึ๊บนะครับเจ็ดนะครับตรงนี้สิบสามนะครับบล็อกที่สิบสี่วางเสานะครับมาด้านนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามปึ๊บบล็อกที่สิบสี่วางเสานะครับจะได้ผังในลักษณะนี้เสานี้สูงสามบล็อกนะฮะตอนนี้นะครับจากนั้นนะครับวางแบบนี้ครับใช้บล็อกอควอเรียบนะฮะวางล้อมนะครับสี่ทิศนะครับเมื่อเราวางล้อมทั้งหมดสี่ทิศจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับวางแบบนี้ครับปึ๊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 บอ่านะครับวางบันไดกลับหัวนะครับบันไดควอตอ่านะครับได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นวางประกบอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราวางกลับหัวนะครับสี่ด้านนะครับจากนั้นประกบนะฮะ อ่านะครับเราจะได้นะครับตัวฐานนะครับที่รองรับเสาลักษณะแบบนี้ นะครับ ทีนี้ครับวางขึ้นไปนะครับอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หกแล้วกันนะครับ อ่านะครับไปทั้งหมดหกบล็อกนะครับ จริงๆความสูงตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมจะเอาประตูเนี่ยมีความสูงประมาณไหนนะครับแต่ว่าอันนี้สเกลเล็กก็ต้องดูสเกลด้วย นะครับ อันนี้หกบล็อกนะครับ อ่านะครับ จากนั้นนะครับเสานี้เราต่อขึ้นมาจากฐานตรงนี้นะครับหกบล็อกนะครับ อ่านะครับจากนั้นวางคานตรงนี้นะครับพาดมานะครับทั้งหมดสี่ด้านนะครับชนกันเลย นะครับแบบนี้ อ่านะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้ท่านผู้ชมนะครับวางนะครับนี่ใช้เป็นบันไดนะครับไม้สีเข้มๆเลยนะครับแบบนี้ นะครับวาง ในลักษณะแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็สอดใต้ล่างสองบล็อก ทุบ บันไดกลับหัวนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ทันนะครับปึ๊บ หนึ่งสอง ทุบ ปึ๊บ นะครับทำสี่ด้านก่อนแล้วกัน ดูดูใหม่นะครับ อ่านะครับเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำต่อเนาะ ปึ๊บ เราจะใช้ไม้นะครับไล่ระดับขึ้นไปเลย นะครับแบบนี้ นะครับทำเหมือนที่เราชอบสร้างบ้านนะครับตามปกติ นะฮะ บันไดกลับหัวครับ แล้วก็วางแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงจุดกึ่งกลางนะครับ นี่ก็วางบันไดกลับหัว ปึ๊บ ไปเรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆจริงๆฮะ นะครับพอถึงจุดกึ่งกลางนะครับให้เราวางบันไดกลับหัวตรงกลางนะฮะปึ๊บ แล้วก็วางนี่ครับ บล็อกธรรมดานะครับเป็นไม้ อ่านะครับต่อไป นะครับ ทำอีกด้านหนึ่งบันไดกลับหัว นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ บันไดกลับหัว ตรงกลางกลับหัวตรงนี้ปึ๊บแล้วก็บล็อก อ่านะครับเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับให้เรานะฮะวางบล็อกนะครับสีนี้เลย สีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ต้นสนนะฮะ ลากมาเลยครับ อ่านะครับ วางไล่ขอบนะฮะ แบบนี้ โดยเว้นขอบล่างไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ นะครับวางตามผมเลยครับ อ่านี้ อ่านะครับ ค่อยๆวางไล่ขอบก่อนนะครับ เว้นขอบล่างตรงนี้ไว้ นะครับเพื่อที่เราจะวางสีนี้ครับ นะครับจะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะ อ่านะครับจากนั้นวางนะครับอีกหนึ่งครั้ง นะครับ อ่านะครับวางแบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะฮะก็เป็นสองแถวแบบนี้ นะครับแล้วทีนี้นะฮะให้วาง นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ เราจะทำการวางที่เป็นนะครับการวางแบบซ้อนชั้นนะฮะ นะครับเห็นไหมครับ นะครับโดยเราจะวางบนนี้นะครับ นี่ครับ วางบนบล็อกนี้ นะครับ นะครับบนบล็อกนี้นะครับ แล้วก็ลากเลยครับ อ่านะครับ เอาใหม่นะครับเผื่อใครไม่ทัน นับไปครับหนึ่ง สองวางบนนี้ครับบนขั้นนี้เลย นะครับเป็นการซ้อนชั้นขึ้นมา ขั้นตอนต่อมานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ กลับหัวบันไดปุ๊บแล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะครับ อ่านะครับ เหมือนกับอันแรกนะฮะ นะครับ บันไดกลับหัวแล้วก็สลับไปเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้บูนะครับด้วยนี้เลยนะครับ ไล่ขอบเหมือนเดิมนะฮะนะครับ ไล่ขอบเลยนะฮะอ่านะครับ เดี๋ยวมีจุดที่ต้องแก้ไขนิดนึงนะครับ ขยับมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ วาง ขออนุญาตวางตรงนี้ครับ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วทำการวางสีน้ำตาลแบบนี้ฮะ แล้วก็ทุบชั้นนี้ออก แล้วก็เป็นสีธรรมดาครับ นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เดี๋ยวจะดูสูงไปนะครับ ผมว่าละนะครับ วางต่อลงมานะครับ หรือถ้าใครชอบแบบเดิม ก็ไม่ต้องทุบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ จากเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะแก้ไขนะฮะ ปึ๊บ เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็วางนะครับ สีนี้ แล้วก็ทุบออกนะครับ นะครับ ก็คือขยับมาบล็อกหนึ่งแหละ แถวหนึ่งนะครับอ่า นะครับ ต่อไปขั้นตอนนะครับ ก็คือการวางตรงนี้ครับ ดูนะครับ อันนี้ทุบไปนะครับ วางแค่กรอบล่างกรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวจะผิดเหมือนขั้นแรกนะฮะ นะครับ มีกรอบล่างกรอบเดียวนะฮะตรงนี้ จากนั้นนะครับ วางบล็อกนะครับ ที่เป็นสีเข้มนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ วางกลับหัวบันไดนะครับ อันนี้คือการซ้อนสามชั้นเลยฮะ นะครับทำเหมือนเดิมเลยครับ อ่านะครับตรงนี้ฝั่งนี้ลืมวางกรอบนะฮะอย่าลืมวางกรอบด้วย นะครับ อ่านะครับจากนั้นนะฮะ เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ บันไดกลับหัวแล้วก็ปึ๊บนะครับโอเค จากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆนะครับวางสีอ่อนนะครับลงไป อ่านะครับตรงนี้สามบล็อกนะฮะไล่ขึ้นไป นะครับช่องนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำสแลบนะครับที่มีสีเหมือนกับตรงหน้าจั่วนะครับมาใส่ไว้ นะครับตรงกรอบตัวนี้นะฮะ นะครับ นี่ก็ทำเป็นกาแลนะครับ ก็เป็นความเชื่อทางภาคเหนือนะครับ ติดไว้บนหลังคานะฮะ อ่านะครับตรงจั่วตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับทีนี้ก็ นะครับโคมไฟนะฮะ นะครับวางประดับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับนำสแลบนะครับนี่เลยสแลบ นะครับแล้วก็รั้วด้วยนะฮะ แล้วก็โคมไฟด้วยนะนะครับไม่หมด อ้าวซ้ำนี่ว่าโคมไฟ นะครับ นำสแลบ นะครับ วางด้านบนขอบตรงนี้ครับปิดไว้ อ่านะครับเราจะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับใส่ตรงหางหงส์หน่อยแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ การวางนะครับผมวางเลย นะครับ อ่านะครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับวางรั้วนะครับ เป็นรั้วไม้นะครับ วางแบบนี้เลย อ่านะครับ วางตรงด้านนอกแบบนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็นะครับ เป็นค้ำแบบนี้นะครับ นะลักษณะเป็นคล้ายๆกับคันทวยนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราก็ใช้โคมไฟนะครับ แขวนด้านนี้ไว้ อ่านะครับ นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองคือ นะครับ เรามีให้เลือกสองแบบนะครับ แบบที่สองคือทำแบบนี้ อ่า นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเลือกดูนะครับ จะทำแบบไหนนะครับ โอเค นะครับ ก็คือเอารั้วไว้ข้างนอกด้วย นะครับ โคมไฟก็แขวนสูงๆหน่อยก็ได้นะครับ อาจจะแขวนตรงมุมนี้ อ่า นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า นะครับ แล้วเราก็จะใส่นะครับ ในส่วนที่เป็นหน้าจั่วนะครับ ใส่สีอะไรก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ โอเค นะครับ วางซ้อนด้านหลังนะครับ อ่า นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ประดับด้วยโคมไฟทะเล นะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ อ่า นะครับ ใช้ แทร็ปดอร์ นะครับ วางไป ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ วางนะครับ ลากลงมาเลยครับ เว้นไว้หนึ่งบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นวางตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ตรงกรอบเนี่ยนะครับ เอามาไม่โดน แล้วก็ตรงกลางครับ เราก็จะลักษณะแบบนี้นะครับอ่านะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งได้เต็มที่นะครับนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถตกแต่งได้เต็มที่เลยอ่านะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซุ้มประตูแบบล้านนา นี้ผมก็จะใช้นะครับหญ้าวางหน่อยแล้วกันนะครับอ่านะครับนะครับ ต่อไปผมก็จะปรับเป็นมอดเงานะครับ ผู้ชมรับชมกันเลยนะครับ ว้าวนะครับ สวยงามสุดๆไปเลยนะครับ ประตูวัดแบบล้านนานะครับอ่านะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยนะครับ อยากให้สอนสร้างอะไรนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูอ่านะครับสำหรับวันนี้ก็บายบายครับท่านผู้ชม บายบายครับ